ผ่านแค่
แม็กไม่เห็นหยอดน้องเนทเลยอ่ะ
โอ้แม่งไม่ จีบไม่เป็นเลยครับผม
ไม่สมัยนี้ผู้หญิงเขาต้องลุกแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว
โอ้ย
ทุกวันนี้ผู้หญิงบอลล่อถูกบอลเนท
เมื่อย คุยอย่างเมื่อย
แมนทุกวันนี้
ครับด้วย
เมื่อยหัว
เอาทุก
ทุกวันนี้ผู้หญิงไม่รอนะคะทุกคนมักก็คือมัก มามักก็คือดา
อืม
แค่เธอรับแอดเราก็พร้อมขึ้นสถานะแล้วอะ
โอ้เสียงหัวแบบ
โอ้กูเมื่อยน้ำหนอง
หิวของแล้วไว้
บิวตายานอ๋อหนูก็หนูล้อเล่นค่ะปกติหนูเป็นคนเรียบร้อยรักเด็กเลี้ยงสุนัข
มันต้องมีลูก
ให้อาหารสัตว์
นี่หนาแล้วเนาะเดี๋ยวทำไม
ตุ่มมาม่าแล้วครับวันนี้
เยอะครับ
ตัวมามา
ไปแล้วนะครับไม่จะหิวแล้วนะครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวต้องไงเดี๋ยวเฮ็ดเอง
แม่หิวเหรอ
ใช่แล้วครับผม
เนี่ยพี่แฮกทำอันนี้ให้กินด้วยนี่
ป้าด
โอ้ ตาแสบเทพ
ยืนยัน ว้ายเมื่อนี้กินสีม่วง
กินอ่ะ โอ้
ซอยจุไหมจ๊ะ
สีม่วงเมืองกลางเยย
สีม่วงเหมือนกังเลย
โอ้เดี๋ยวไอ้
เฮ้ย
แต่ใจสีแดงนะแม่
ตาแสบ แ
ดีกีมันดี ดีกีมันดี ฮะ
แม่บอกเนี่ยแม่
ไปไปกินแซ่บฮะ
ก็คืออะไร
กำลังกำลังปรึกษากันอยู่เดี๋ยวไปกินข้าวใส่ครับ
บอก
แล้วตู้ยัง
ไม่จำเป็นต้องกินเขาดอกกินเขากับอิ่มมาละ
คัน
อ๋อ
ก็ยังมาแต่มันเงียนกันเป็นต้องทางนี้กว่างนี่
ข่อยก็เมื่อยข่อยก็เมื่อยเมื่อยไปคือกันล่ะพี่น้อง
ทำไมต้องเป็นเราอีกแล้ว
ไอ้กับมาครับ
พี่เนต
วางด้วย
แต่เรียกว่าหัวยังมาหาหัวคือเด้อมันสิบ่หยุดเด้อ
มัว
คันคันได้ไอ้เอา
ไม่จะไม่จะออกทุกคนครับไม่จะออกไปเป็นผู้ชมที่ดีแล้วนะครับผม
ผู้ใดออกผู้นั้นถือว่าพืช
พี่แม่หิวข้าวแล้วก็ปวด
เฮ้ยหิวเข่าวแล้วครับผม
น้องแม็กพูดบ้างหน่อยหนูจะเงียบให้น้องให้น้องพูดนะคะ
แต่ว่า นี่เดี๋ยวสุดเงินเสียอย่างเกิดพวกนี้มันก็ต้อง
พูดพูดพูดอย่างเดียว
ตอนมันก็
หิวข้าวครับผมหิวข้าวครับ
ได้เบิดครับ
เพิ่นเขินเนี่ยเพิ่นหาเรื่อง
แต่ว่า เฮ้ยสำหรับชั่วโมงมัน
ออกออกจากนี้ไปกับสิจิกหมอนจิกหยังกัดหมอนกัดหยังนะเขิน
คือจากคือดอกว่าต้อง
โอ้
โอ้ยเพิ่นฟ้าแล้วเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้วางซาน
แม็กบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่บอกฉันมาทำอะไรที่นี่
สองหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
เล่นต่อคำกันหน่อยค่ะเล่นยังไงคะ เล่นอะไรต่อคำ
สองหมื่นห้า บ่เกิน แม่นครับ อันนี้คือมันจะเป็นค่า